ตอนที่ 1893 กลิ่นอายของตัวตนระดับราชาเทพนั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก ซึ่งส่งผลให้มิติโดยรอบในระยะไกลถึงกับบิดเบี้ยว ก่อนที่ร่างของคนทั้งห้าจะปรากฏตัวขึ้นในเขตการมองเห็นของหลินเทียน หลังจากที่จระเข้เบญจธาตุและเสือไทซูมองเห็นคนทั้งห้าที่กำลังพุ่งเข้ามา พวกเขาคือชายชราทั้งห้าที่มีผิวแห้งกรัง แต่กลิ่นอายที่พวกเขาปลดปล่อยออกมานั้น ให้ความรู้สึกน่าสะพรึงกลัวอย่างมาก และด้วยเสียงพุ่งผ่านอากาศที่ดังขึ้น เพียงพริบตา ร่างห้าร่างก็ก้าวมายืนอยู่ตรงหน้าของหลินเทียนและคนอื่นๆในพริบตา ซึ่งสีหน้าของพวกเขาทั้งหมดล้วนแต่เต็มไปด้วยความอาฆาต ซึ่งคนเหล่านี้เป็นบุคคลที่แข็งแกร่งในขุมพลังที่หลินเทียนเคยเรียกค่าไถ่ก่อนหน้านี้ และหลังจากที่พวกเขาได้ยินข่าวเรื่องการปรากฏตัวของหลินเทียน จึงทำให้ผู้คนเหล่านี้ติดตามหลินเทียนมาอย่างรวดเร็ว เจ้าแมลงตัวจ้อย ดวงตาของคนทั้งห้าพลันเย็นชาเป็นอย่างมาก ในขณะที่กลิ่นอายที่พวกเขาปลดปล่อยออกมา ได้ปกคลุมพื้นที่โดยรอบ หลินเทียนได้จ้องมองออกไปยังคนทั้งห้าด้วยท่าทีที่เงียบสงบ พวกเจ้าถอยออกไปก่อน เขาได้หันไปบอกจระเข้เบญจธาตุและเสือไทซู ก่อนจะสังเวยเคล็ดวิชากระบี่สุคนสวรรค์ พร้อมกับเคล็ดวิชาการสรรสร้างสวรรค์ และทักษะวิชาอื่น พร้อมกับกฎแห่งสัจธรรม ก่อนที่มันจะเข้าปกคลุมราชาเทพทั้งห้าเอาไว้ ซึ่งนี่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคนทั้งห้าที่ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ล้วนแต่ต้องการจะสังหารหลินเทียน แต่ในทางกลับกัน เขาก็ต้องการกำราบคนทั้งห้าเพื่อใช้เรียกค่าไถ่จากขุมพลังของพวกเขาเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะทำให้ตนได้รับทรัพยากรบ่มเพาะในการที่จะทะลวงสู่เขตแดนราชาเทพ ในขณะที่เขาไม่ได้กล่าวอะไรเสริมอีก ก่อนจะทำการโจมตีเข้าใส่คนทั้งห้าเพื่อจะกำราบพวกเขาในเวลาต่อมา ไอ้บ้านี่ ในขณะที่ดวงตาของราชาเทพทั้งห้าพลันเย็นชาและเต็มไปด้วยจิตสังหาร แต่หลินเทียนที่เป็นเพียงมนุษย์ ซึ่งมีระดับการบ่มเพาะอยู่เพียงแค่เขตแดนกึ่งราชาเทพ กลับกล้าที่จะลงมือโจมตีพวกเขาทั้งห้าพร้อมกัน สังหารมันซะ น้ำเสียงเย็นชาของราชาเทพทั้งห้าพลันดังขึ้น หลังจากที่ถูกหลินเทียนโจมตี ในขณะที่คลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวของพวกเขาถูกปลดปล่อยออกมา แรงกดดันอันน่าสะพรึงก็ได้กดทับเข้าใส่หลินเทียน และพยายามจะสังหารเขา ด้วยเสียงระเบิดที่ดังขึ้นในชั่วพริบตา คลื่นพลังของคนทั้งห้าก็ปะทะกับการโจมตีของหลินเทียน ในขณะที่ทำให้คนทั้งห้าได้แต่ถูกกระแทกถอยกลับไป พร้อมกับกากเลือดออกมาคำโต นี่เจ้า คนทั้งห้าถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างพร้อมเพรียง เพราะพวกเขาถือเป็นตัวตนระดับราชาเทพผู้ยิ่งใหญ่ แถมยังโจมตีออกไปพร้อมกัน แม้จะยังไม่ได้ใช้พลังอย่างเต็มที่ แต่พวกเขาก็ได้ใช้พลังไปมากกว่า5 ใน 10 ส่วน ซึ่งมันเพียงพอที่จะจัดการกับตัวตนระดับกึ่งราชาเทพ แต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น แต่ในทางกลับกัน พวกเขากลับถูกกระแทกกลับมาด้วยการโจมตีของตัวตนระดับกึ่งราชาเทพ มิหนำซ้ำยังทำให้พวกเขาต้องกากเลือดออกมา ซึ่งนั่นจึงทำให้คนทั้งห้าแทบไม่อยากจะเชื่อ ข้าขอเตือนเจ้า มันจะดีกว่าถ้าพวกเจ้าไม่เก็บออมพลังเอาไว้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับข้า เพราะก่อนหน้านี้ก็มีตาเฒ่าสามคนมาเผชิญหน้ากับข้า แต่ในที่สุดพวกเขาก็ถูกกำราบทั้งหมด หลินเทียนได้กล่าวออกไปด้วยท่าทีสบายๆในเวลานี้ นั่นจึงทำให้ราชาเทพทั้งห้าได้แต่ตกตะลึง หลังจากได้ยินสิ่งที่หลินเทียนพูด เพราะตาเฒ่าสามคนที่เขากล่าวถึง น่าจะเป็นผู้แข็งแกร่งจากขุมอำนาจอื่นๆ ซึ่งพวกเขาได้แกะรอยตามหาหลินเทียน และต้องการจะกำราบอีกฝ่าย ตั้งสติหน่อยหนึ่งในห้าได้กล่าวตะโกนขึ้น พวกเจ้าเชื่ออย่างนั้นหรือว่าตัวตนระดับกึ่งราชาเทพจะสามารถจัดการกับราชาเทพทั้งสามได้ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ในขณะที่หลินเทียนได้แต่ยิ้มออกไปเบาๆ โดยไม่คิดจะกล่าวอะไรอีก ก่อนที่ประกายแสงสีทองที่อยู่รอบร่างกายของเขา จะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเข้มข้น พร้อมกับเขาที่ได้สังเวยเคล็ดวิชามากมายออกมา พร้อมกับเคล็ดวิชากระบี่สุกลสวรรค์ที่ทรงพลังมากขึ้น จากนั้นเขาก็ได้ส่งความคิดออกไป ก่อนที่เขาจะเรียกเงาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นอาวุธระดับราชาเทพออกมา นี่มันอาวุธระดับราชาเทพที่ได้รับมาจากถ้ำจิวลี ในขณะที่มันปลดปล่อยแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวออกมา ทันทีที่เงาศักดิ์สิทธิ์ถูกเรียกออกมา พื้นที่โดยรอบก็เกิดการสั่นไหว พร้อมกับพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกปลดปล่อยออกมา ซึ่งทำให้ราชาเทพทั้งห้าถึงกับหัวใจสั่นไหว พร้อมกับประกายความละโมบที่ปรากฏขึ้นในแววตาของพวกเขา เพราะแม้คนทั้งห้านี้จะเป็นตัวตนที่ทรงพลัง แต่พวกเขาก็ไม่มีใครที่ได้ครอบครองอาวุธระดับราชาเทพ เพราะมันถือเป็นสมบัติที่หาได้ยากยิ่ง ดังนั้นจึงทำให้ตัวตนระดับราชาเทพส่วนใหญ่ ไม่มีสิ่งของเหล่านี้ไว้ในครอบครอง ในเวลานี้เมื่อพวกเขามองเห็นหลินเทียนสังเวยอาวุธระดับราชาเทพออกมา มันก็ทำให้พวกเขาทั้งห้าได้แต่จ้องมองออกไป ในขณะที่ความต้องการที่จะครอบครองเจ้าสิ่งนี้ ได้ถูกแสดงออกมาอย่างชัดเจน เพราะก่อนหน้านี้หลินเทียนได้เรียกค่าไถ่จากขุมพลังใหญ่ๆ เป็นอาวุธระดับราชาเทพ และทรัพยากรบ่มเพาะ หลังจากที่พวกเราจัดการมาแล้ว ค่อยหาวิธีแบ่งอาวุธเหล่านี้กัน ผู้คนทั้งห้าได้กล่าวขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้หลินเทียนอดที่จะส่งเสียงหัวเราะออกมาไม่ได้ นี่พวกเจ้ากล้าพูดถึงเรื่องนี้ต่อหน้าข้า ทั้งที่ยังไม่สามารถกำราบข้าได้อย่างนั้นหรือ เป็นเพียงแค่มดปลวกกึ่งราชาเทพ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเราได้หรือไง หนึ่งในคนทั้งห้าได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ในขณะที่หลินเทียนได้แต่ยิ้มตอบกลับไปด้วยท่าทีสบายๆ และในตอนนั้นเองคลื่นแสงสีทองที่ปลดปล่อยออกมารอบร่างกายของหลินเทียน ก็ดูจะแข็งแกร่งขึ้น ก่อนที่เขาจะสังเวยวงเวทสังสารวัฏ สัจธรรมสายฟ้า สัจธรรมแห่งธรรมชาติ แล้วประสานพวกมันเข้าด้วยกัน ทันทีที่วงเวทนี้ถูกสังเวยออกมากลิ่นอายที่มันปลดปล่อยออกมานั้น ก็ทำให้ตัวตนระดับราชาเทพทั้งห้าถึงกับตัวสั่นไหว โดยที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมตนเองได้ พอแม้วงเวทสังสารวัฏจะถูกสังเวยออกมา แต่ด้วยระดับการบ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งราชาเทพของหลินเทียน มันก็ส่งผลให้พลังที่ปลดปล่อยออกมาในเวลานี้ แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ก่อนจะทำให้คนทั้งห้าได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้าน ขณะที่สัมผัสได้ถึงภัยคุกคามอันใหญ่หลวง อย่ารอช้า สังหารมันซะ หนึ่งในห้าได้ตะโกนออกมา ก่อนที่อีกสี่คนจะพยักหน้ารับ พอหลังจากที่ได้ยินคำพูดของหลินเทียนก่อนหน้านี้ ก็ทำให้พวกเขาทั้งห้าไม่กล้าเก็บออมพลังเอาไว้อีกต่อไป และในช่วงเวลานั้นเอง สัจธรรมต่างๆของคนทั้งห้าก็ได้ถูกสังเวยออกมา ก่อนที่จะมีสัจธรรมมากมาย รวมตัวกันขึ้นอย่างหนาแน่นในที่แห่งนี้ แต่อย่างไรก็ตาม วงเวทสังสารวัฏที่หลินเทียนสังเวยออกมา มันก็ทรงพลังเป็นอย่างมาก ก่อนที่มันจะประสานการโจมตีร่วมกับง้าวศักดิ์สิทธิ์ระดับราชาเทพ และหลังจากการปะทะเพียงไม่กี่ลมหายใจ กฎแห่งสัจธรรมมากมายของคนทั้งห้าที่ถูกสังเวยออกมา มันก็ถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ทำให้คนทั้งห้าได้แต่รู้สึกตกตะลึง พร้อมกับกากเลือดออกมาคำโต ข้าจะเลิกเล่นกับพวกเจ้าแล้ว หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เพราะในเวลานี้หากจู่ๆมีราชาเทพองค์อื่นปรากฏตัวขึ้น มันก็จะทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับหลินเทียน ที่จะต้องรับมือกับพวกเขาหลายคนในเวลาเดียวกัน ซึ่งในเวลานี้เขาได้สังเวยสัจธรรมไร้ชื่อออกมา ก่อนจะประสานเข้ากับสัจธรรมต่างๆ และวงเวทสังสารวัฏซึ่งทำให้พลังทำลายล้างทรงพลังกว่าก่อนหน้านี้มาก เพราะเขาได้สังเวยพลังต่อสู้ออกไปเต็ม10ส่วนกับวงเวทนี้ พร้อมกับพลังโจมตีของเงาศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่เขาจะสังเวยอาวุธระดับราชาเทพอีกอันออกมา ซึ่งมันเป็นกระบี่ที่ได้รับมาจากถ้ำจิวลี ในขณะที่เขาบังคับมันด้วยทักษะควบคุมอาวุธ ก่อนจะทำการโจมตีออกไปอย่างรุนแรง ในขณะที่คลื่นพลังทำลายล้างนี้ได้ส่งเสียงคำรามออกมา ซึ่งทำให้หลินเทียนราวกับเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามในเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ ก่อนที่การโจมตีนี้จะส่งคนทั้งห้าปลิวออกไปครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งในชั่วพริบตาเวลา1 ชั่วโมงก็ได้ผ่านไป ภายใต้การโจมตีอันบ้าคลั่ง สีหน้าของผู้เชี่ยวชาญระดับราชาเทพทั้งห้าก็พลันซีดลงอย่างมาก ในขณะที่พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส พร้อมกับจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยรอยแตกร้าว พวกเราถอยก่อน หนึ่งในนั้นได้กัดฟันกล่าวขึ้น ในขณะที่เสียงของเขาสั่นไหว พร้อมกับสีหน้าที่ดูน่าเกลียดลงเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะรีบหันหลังและจากไปในทันที ในเวลาเดียวกันนั้น อีกสี่คนที่เหลือก็ได้พุ่งหนีออกไปอย่างพร้อมเพรียงโดยไม่ลังเล ภายใต้การต่อสู้อันดุเดือดนี้ แม้ราชาเทพทั้งห้าจะพยายามโจมตีสังหารหลินเทียนอย่างเต็มที่ แต่มันกลับทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งในเวลานี้ภายใต้ดวงตาของพวกเขา มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่พวกเขาแต่ละคนล้วนแต่ถูกทุบตีภายใต้การโจมตีของหลินเทียน นั่นจึงทำให้พวกเขาเริ่มหวาดกลัวต่อตัวตนของอีกฝ่าย